นี่กองทัพต้องเดินด้วยท้อง ตุนเสบียงขึ้นเรือ
สวัสดีครับ พบกับผมต้อซ่าบ้าเที่ยวอีกแล้ว วันนี้เราจะพาทุกคนมาแล้วสิ มาอยู่ที่เขื่อนแก่งกระจาน แต่ที่ทีเด็ดเลยก็คือ เราจะพาทุกคนไปนั่งเรือ ในเขื่อน แล้วมันจะมี ไฮไลท์อะไร ให้ดู เดี๋ยวไปดูกันเลย ไป
อะไรยังไม่ลงเลยดมยาแล้ว กี่โมงเนี่ยกี่โมง ตอนนี้กี่โมงอ่ะบ่าย 3เนี่ย
โอ้จะบ่าย 4แล้วอีก5 นาที 4 โมง
เหรอ ไหนเรือเราอ่ะ เฮ้ยลุงบอกให้ลงมารอเรือแต่ว่าไหนรอเรือวะ เหรอ
แล้วทำไมลุงไม่ให้เราขับรถมาจอดที่นี่
เดี๋ยวน้ำขึ้น
นี่มันน้ำเขื่อนไม่ใช่น้ำทะเล
<laughs> เดี๋ยวฝนตกน้ำขึ้นไม่ได้หรอก
โอ้ย บอกแล้วให้ซื้อเรือเองเป็นไง
นั่งตรงกลาง
ตรงไหนก็จมอย่างเงี้ยแหละว่ายน้ำไม่เป็นอ่ะ
<laughs> ขึ้นเลย
นั่งกันเป็นคู่พอดีเลยนั่งเป็นคู่นะครับ แล้วคน
ออกไปคู่กับลุงคนนึง
คนเดียวแล้วหันหน้าไปทางนู้นเลยชม
เอาพ่อไปนั่งกับลุงไป
พ่อนั่งคู่กับลุง <laughs> เดี๋ยวพ่อก็อินอีก
นั่งกันคนละแถวไปเลยก็ได้
ใส่เสื้อด้วยนะครับไม่ล็อกก็ได้นะครับ แต่เพื่อความสวย
ออกแล้ว ใส่ได้ปะ
ใจเย็นนะลุงไม่ต้องรีบผมจะทำคลิป เรื่อยๆไม่ต้องรีบผมจะถ่ายคลิป
ได้ครับ
ใส่เสื้อ
ใส่ให้หน่อยเลย ไม่มีตัว
ต้นตรงนี้มันกิ๊กเลย
นี่อ่ะ
กิ๊ก
ฮะ
ปกติเราขับรถลงมาตรงนี้
อ๋อมันคือตรงนี้เหรอ
ตรงนี้เร็ว น้ำเยอะ
เดี๋ยว
อ๋ออันนี้คือเพิ่ง
เขาเรียกสะพานแฝง ตั้งตอหม้อเสร็จแต่ว่าสะพานยังไม่ได้ดึงครับเพราะน้ำมันมาก่อน
อ่ะแล้วถนนตรงโน้นน่ะ
ตรงไหน
ถนนฝั่งเกาะครับ
นั่นแหละเขาจะให้ขี่จักรยานหรือว่าเดินไปข้ามไปฝั่งนู้นแล้วก็ไปเดินรอบเกาะเลย พอดีน้ำมันมาแต่ตัวที่เสร็จแล้วดีนะว่า <laughs> มันถล่มตอนที่ไม่มีคน
ถล่ม
ข้างหน้าเราเนี่ย มันถล่มขาดออกไปเนี่ยอยู่ใต้น้ำเมื่อประมาณกลางเดือนที่ผ่านมาเนี่ยครับ
ถล่มเลย
ตอนนี้เขาปิดไปแล้ว ขาดนู่นนะครับ
ข้างหน้าเป็น
จมอยู่ใต้น้ำ
อุทยาน
ต้องรอปีหน้าครับผมจะทำ อาทิตย์ที่แล้ว แล้วเดี๋ยวพอลุงเข้าไปหาลิงแล้ว น้องเอาถุงไอ้นั่นน่ะถุงเปลือกสับปะรดอ่ะเทแล้วลุงจะถอยออกเพราะว่าเราไม่อยากให้มันขึ้นเรือ เขาไปนั่งบนเรือเลยครับเลี้ยงมัน เดี๋ยวลุงบอกให้เทก็เทนะ อะไร
เราจะล่อลิง
ทางนี้ครับที่นี้ เดี๋ยวมันนั่งรอเราอยู่แถวนั้นเยอะแยะเลย ให้มันลงมากินในน้ำ
เอาสับปะรดล่อลิง ไหนไหน โหโค่นเลยอ่ะ แบบโค่นไม่เหลือเลย
เขาก็ทำใหม่แล้วนี่หว่า
เออนี่ไงมาแล้วมาแล้วตัวหนึ่ง
ตรงนี้มันลงร้อนอยู่ตรงนี้
ตามมาลูกเร็ว วิว
เดี๋ยว
<laughs>
ให้ดูก่อนให้มันเห็นเราก่อน ให้มันเห็นเราก่อน
เรียกดิ
แสดงว่ามันลงน้อยเดี๋ยวดู
<laughs>
เขาเยอะกว่า
อ๋อตัวน้อยเลยอดเลย
มาหลายตัวเลย
เออพี่แต่ตัวเล็กๆอ่ะ
อ้าวเกม
<laughs>
เพราะฝั่งนู้นเขาเป็นถนนเลยนี่หว่า
ก็เพิ่งทำไง เราจะล่อลิง ให้ลิงลงน้ำ มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย เรียกเลยเว้ย เรียกต้อก่อนไม่เรียกต้อไม่ให้ <laughs> เทยังคะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
เดี๋ยว
เอาเทเลยครับเทเลยเราจะถอยหนีมัน
นั่งดีๆเขาจะถอยแล้วนะ นี่เราเอาสับปะรดมาล่อลิง
ให้มันลงมากินในน้ำนะ
ลงมากินน้ำมันลงมากินน้ำไม่ใช่
ว่ายน้ำให้มันดำน้ำกินเราเองนั่นแหละ ดีแล้วเดี๋ยวต้องเทออกห่างอีกหน่อยนะสวยเลยมันไปดำน้ำเก็บกันเป็นร้อยๆตัวนั่นแหละเดี๋ยวพวกนั้นมาไม่ทันแล้วมันกินหมดแล้ว
ตีกัน
งั้นตัวไอเนี่ย
เมื่อกี้ตัวเองต้องลากเทลากออกมาเนาะ แต่ก็สงสารมันอยู่
ไม่รู้ตัวเล็ก
พอตัวเล็กๆไม่ได้กินเลยอ่ะ แต่เดี๋ยวก็มีเรือมาอีก มั้ง
นี่ต้องเปี้ยงขึ้นไปด้วยนะเทตรงนี้แล้วก็เปี้ยงขึ้นไปด้วย
เอาถุงไว้ในเรือครับเอาถุงไว้ในเรือ ยัดไว้ข้างกัน
เป็นไงคะคุณพี่ให้อาหารลิง
เทกลับเข้าในเลยครับกลับเข้าใน
ไม่ใส่ใจเลย
<laughs> ลุงไม่บอกเราจะได้เอาพกมาเยอะ
จะได้พกมาเยอะๆไม่รู้
ๆไปสถานีต่อไปไม่รู้ตรงไหน
ไปไหนต่อลง
หมดแล้วลุงบอก สมาชิก
เขาเปิดให้ขอด้วยนะ พวกรีสอร์ทโรงแรมพวกนั้น ต้องเข้ากันตรงนู้นเลย ตรง
มีป้ายแบบโรงแรมเยอะๆพักเยอะๆอย่างเงี้ย
อยู่ตรงสันเขื่อนอีกมุม อะไรอ่ะเรียกว่าอะไรอ่ะมุมมองอีกหนึ่งมุม มองจากในน้ำปกติเราจะมองจากข้างบนลงน้ำ อันนี้เรามองจากน้ำมันก็สวยไปอีกแบบนะ แต่ ถ้าเกิดน้ำน้อยกว่านี้น่าจะมีอะไรสวยๆกว่านี้ นี้น้ำมันเยอะ
ข้างนี้น้ำสวยแล้วอะกระทบกระแดด
นู่นต้นแม่น้ำเพชรบุรีนู่น นัดสูงก่อนโต
ลุงจะเอาเก็บตังค์
เลยค่าไปอีกเลย
เสร็จตังยัง
อ๋อไปเข้าน้ำตาไป
ยังอีกเหรอ <laughs> เธอเอาไปตัดทีหลัง จากที่ มีเราสองคนนี่แหละ เอาเหรอ
ขอบคุณมากนะครับโชคดีทุกๆคนเลยนะครับปีใหม่โชคดีนะครับ
ค่ะ สวัสดีครับ หายไปไหนวะ <laughs> เขาต้องวัดอุณหภูมิแล้วอะ
หลังจาก เราขึ้นจากเรือแล้วก็มาต่อที่อุทยานนะครับผม อุทยานอันนี้ก็เป็นอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานซึ่งก่อตั้งมาตั้งแต่สมัย ไม่รู้ วันนี้ก็ยังมีคนกางเต็นท์กันอยู่เต็มเลยนะ แต่ ครั้งนี้เราไม่ได้มากางเต็นท์ ข้างเขื่อนเลย
ตรงนี้เขาไม่ให้กาง ถ้าเราจอดรถข้างนอกแล้วเดินเข้ามาฟรี เขาไม่ได้เสียค่าเข้าอุทยานแต่ถ้าเกิดว่าเรามากางเต็นท์น่ะ ก็เสีย เอารถเข้ามาข้างในได้นะถ้ากางเต็นท์ น่าจะเสียคนละ100อะ เมื่อกี้เพื่อนไม่ได้ถามเลย
นี่
อืม
เมื่อกี้เราไปล่องมาแล้ว
อืม
ตรงนู้นมองไม่เห็นหรอกมั้งสะท้อนแดดทางโน้น
อืม
ที่กลางเต็นท์